ถ้าคนนั้นๆเนี่ยเขาไม่ค่อยคนนั้นๆไม่รู้ว่าหมึกช่วงนี้ไม่มีนะเขาไม่กินหรอกแต่ถ้าคนรู้เขากิน ช่วงนี้หมึกหมึกหายากที่สุดเลย หมึกสดอย่างตัวเล็กๆน้อยๆตัวโลสองร้อยตัวไม่ใหญ่ด้วย แต่ว่าหมึกสดนะสิบกว่าตัวเอง สองโลสองร้อยโอ้โห อะไรก็ไม่งงเลย
มันมันหายากเพราะเขาปิดอ่าวอะหรือ
ปิดอ่าวใช่ถูกต้องพี่ช่วงนี้หมึกมันหายาก
เออ อืม
โลสองร้อยตัวไม่ได้ใหญ่เลยนะ
อืม
จะบอกให้ ในตลาดอะปลาหมึกสดอะโลสองร้อย ไม่ใช่ตัวเบลเลอร์ตัวแค่นี้เองเนี่ยโลสองร้อยโอ้โห สิบกว่าตัวเอง บางคนถามเดินหนีบอกตัวละยี่สิบบาทยี่สิบยี่ห้าสามสิบสามห้าสี่สิบห้าสิบแล้วเขา
อืม
ร้อยหนึ่งเขาสามตัวพอดีลูกทำไม่จริงครับ เขาเดินนี่ เขาเดินหนีก็ต้องให้เขาเดินหนี เราไม่รู้จะขายยังไงใช่ไหม